บางคนชอบทำอะไรยากๆให้มันง่าย ส่วนผมเนี่ยชอบทำอะไรง่ายๆให้มันยากครับ ตัวนี้เป็นกล่องไม้สำหรับใส่หลอดในร้านกาแฟ ตอนแรกอะผมตั้งใจว่าจะทำให้มันง่ายๆเลย แต่พอมองไปเห็นแผ่นไม้ที่มันวางกระจุกกระจิกอยู่แล้วก็รู้สึกคันไม้คันมืออยากเพิ่มมูลค่าให้เขาครับ ไม้ที่ผมใช้ทำจะมีไม้สัก ไม้สน แล้วก็ไม้ประดู่ครับ วิธีการก็จะเพาะไม้สลับเป็นสีๆแล้วก็ยึดด้วยกาว เวลาผมทำงานอะไรแบบนี้รู้สึกว่าพี่ๆชอบดูกันนะครับ เลยมีไอเดียว่าจะหาไม้ที่มีอยู่ในประเทศไทยเราอะมาทำ top โต๊ะสักตัว คือจะไล่เฉดสีอ่อนไปหาเข้มอะไรประมาณนี้ครับ แต่ประเด็นคือผมมันไม่ค่อยมีความรู้เรื่องชนิดของไม้ที่อยู่ในประเทศไทยเลย ที่มันผ่านมือมาก็จะมีแค่ไม้สักไม้ประดู่แล้วก็ไม้พยุงไม้สะเดา แต่นอกเหนือจากเนี้ยคือแทบจะไม่เคยจับเลยครับ ก็คงศึกษาไปเรื่อยๆแหละครับ มันสนุกดีครับเกี่ยวกับไม้เนี่ยยิ่งเครื่องมือครบยิ่งทำงานสนุกใจรักก็ส่วนใจรักเครื่องมือก็เหมือนสิ่งที่คอยช่วยให้งานเราเร็วขึ้นเรียบร้อยรวมถึงความปลอดภัยครับถามว่าบ้าเครื่องมือไหมผมก็เฉยๆนะเพราะผมซื้อมาคือได้ใช้แทบจะทุกตัว ส่วนใช้บ่อยแค่ไหนเนี่ยอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งครับก็จัดตามกำลังที่เราไหวครับส่วนตัวผมเองก็ไม่ค่อยไหวหรอกครับแต่ผมชอบฝืนเปล่าหรอกครับบางทีงานผมเองอ่ะมันต้องใช้อุปกรณ์เครื่องมือพวกนี้เพื่อเพิ่มคุณภาพให้งาน อันเนี้ยหมายถึงตัวผมเองนะครับคือบางคอมเมนต์อ่ะผมก็ยังโดนว่าอยู่เรื่อยๆนะว่าแบบเอาเครื่องมือมาโชว์ผมก็ยังแอบคิดนะว่าถ้าคลิปผมเนี่ยมันไม่มีเครื่องมือมาอยู่ในคลิปเนี่ยมันจะออกมาหน้าตาลักษณะแบบไหนล่าสุดผมเพิ่งโดนว่าเครื่องมือผมมาเยอะกว่าคุณมากแค่ไม่อยากเอามาโชว์อันนั้นมันปัญหาของพี่หรือเปล่าครับผมต้องรู้ไหมอันนี้แซวเล่นนะครับผมก็จะได้ประกอบให้เป็นกล่องไม้จะใช้กาวยึดทุกจุดนะครับด้านในก็จะแบ่งเป็น2ช่องถ้าเราอยากเอาไปใส่ช้อนใส่ส้อมอย่างนี้ก็ได้ครับส่วนโลโก้ผมจะใช้เป็นไม้อีกชนิดหนึ่งเพื่อให้ความแตกต่างมันชัดเจนเลยก่อนลง teak oil ก็จะไล่ขัดผิวนะครับผมจะขัดถึงแค่เบอร์320ถ้าใครอยากได้แบบเนียบๆเนียนๆก็ขัดไปเบอร์400 600ได้เลยครับส่วน teak oil ที่ใช้ก็จะเป็นของ A380 ตั้งแต่ได้ตัวนี้มาคือแบบติดใจเลยครับมันใช้ง่ายแล้วก็ไม่มีกลิ่นและยังเป็น food contact คือสามารถสัมผัสอาหารได้นะครับจะใช้กับเขียงจานไม้ได้หมดเช่นงานตัวเนี้ยถ้าจะใส่ช้อนใส่ส้อมเงี้ยก็วางได้ครับไม่อันตรายแล้วขวดหนึ่งนี่มันใช้ได้นานครับเป็นปี2ปีเลยงานที่เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับส่วนตัว teak oil เนี่ยเขาจะอยู่ได้ประมาณ6เดือนครับและจะเริ่มซีดลงเราก็สามารถทาหรือเช็ดเองได้เลยครับเสร็จแล้วครับงานง่ายๆที่ทำให้มันยากถ้าพี่ๆสนใจอุปกรณ์หรือเครื่องมือตัวไหนพวกน้ำยาอย่างเงี้ยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะหาพิกัดมาให้ถ้าถามว่าผมได้อะไรจากการวางลิงก์คือทุกครั้งที่พี่ๆกดผ่านลิงก์ผมมาไปซื้อพวกโถถังกระมังหม้อเนี่ยผมจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากตรงนี้นะครับอันนี้พูดตรงๆเลยผมไม่ได้มีรายได้อื่นจากการทำคลิปนะครับแต่ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่คอยกดแชร์หรือคอมเมนต์เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์หน้าครับ